ที่สมน้ำสมเนื้อ มันเหมือนกับเป็นนิทานที่คุณคิดว่า คนเล่นพระสนามนี้มันห่างชั้นเหรอ คนเล่นพระสนามนี้โง่เง่าเต่าตุ่นเหรอ ผมจะบอกให้ว่าอะไรที่เป็นทองคำเนี่ย คนที่เหมาพระเหมาคนในสนามเนี่ยโคตรเก่ง เพราะทองคำเนี่ยมันหนัก น้ำหนักเนี่ยมันต่างเทเนี่ยเขารู้เลย คุณเชื่อไหมขนาดเป็นทองเหลืองอะหรือว่าเป็นกระไหล่ทองขัดมันอะ ถ้าเกิดว่ามีใครทำอะไรแบบนี้ก็ได้นะ ถ้าเกิดมีใครทำอะไรแบบนี้ก็ได้ แล้วผมก็เกรงว่า ถ้าคนชั่วมันมีพลังอะ มันจะรังแกคนดีไปเรื่อยๆ ผมไม่รู้นะว่าใครชั่วใครดี แต่สังคมเนี้ยนะ ถ้าคนชั่วมีพลังนะ มันจะรังแกคนดีไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็ยังเคยคุยกับน้องผมครับว่า เฮ้ย ตกลงมีเหรียญทองคำเหรียญไหนมันแท้บ้างวะ
มีการโพสต์ถาม คนที่ กำลังสนใจเรื่องดราม่านี้คุณผู้ชมว่า จริงๆแล้วเนี่ย หลวงปู่ทวดเนี่ยเหรียญนี้เนี่ยคุณผู้ชม จริงๆแล้ว อาจจะเป็นการตีหรือว่า ไปเลี่ยมทองคำใหม่หรือไม่อันนี้คือ ตั้งข้อสังเกต หลังจากคลิปก่อนหน้านี้คุณผู้ชมที่ผมได้มีการสรุปดราม่าวงการพระเครื่องที่เกิดขึ้นระหว่างเซียนพระชื่อดังเนี่ยสองท่านนะคุณผู้ชมก็คือ บอยท่าพระจันทร์กับทางด้านของโอ๊ตสันขวานเนี่ยคุณผู้ชม แน่นอนว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าจับตามองอีกครั้งนะสำหรับวงการพระเครื่องเพราะต้องบอกว่า เหรียญหลวงปู่ทวดเนี่ยสมณศักดิ์ทองคำเนี่ยคุณผู้ชมเหรียญนี้ มุมคือต้องบอกว่าทั้งคู่มีมุมมองที่ แตกต่างกันเนี่ย โดยสิ้นเชิงเลยนะ โดยสิ้นเชิงซึ่งแน่นอนว่า จากคลิปที่แล้วผมได้มีการสรุปโพสต์การโพสต์ตอบโต้กันเนี่ย ในโลกโซเชียลจนมันมีโพสต์โพสต์หนึ่ง ที่ เหมือนว่าทางด้านของโอ๊ตสันขวานเนี่ย เขาจะ เหมือนว่าพร้อมนะที่จะ วางเงินสิบล้านเนี่ย สู้กับบอยท่าพระจันทร์ซึ่งบอยท่าพระจันทร์ก็บอกว่าเขาก็พร้อมเหมือนกัน ที่จะวางเงินสิบล้านแต่เขาเนี่ย ขอเอาเงินกับคู่กรณีอย่างคุณโอ๊ตเนี่ย เพียงแค่ห้าล้านพอ ซึ่งทีนี้ คุณโอ๊ตก็บอกว่า แล้วใครจะมาเป็นตัวกลางในการตัดสินเรื่องนี้คุณผู้ชมซึ่งต้องบอกว่า ก็ถือว่าถ้าคนที่กล้าเข้ามาตัดสินเนี่ยก็ถือว่า ต้องเซียนต้องระดับแนวหน้าของประเทศอย่างแน่นอน ซึ่งแน่นอนว่าจริงๆเนี่ยก็มีคนเสนอตัวแล้วนะคุณผู้ชมว่า จะมาตัดสินเรื่องนี้เนี่ยคือใครก็คือคุณวันอยู่บำรุงก็มีการโพสต์ข้อความคุณผู้ชมบอกว่า ประเด็นดราม่าวงการพระที่เป็นกระแสตอนนี้ ที่จะเดิมพันพิสูจน์ความจริงการสิบล้าน ผมอาสา มีวงเล็บนะคุณผู้ชมว่าเผือก เป็นคนกลางเนี่ยถือให้ ใครบิดมีเรื่อง แต่ถ้าบอกว่าโพสต์นี้คุณวันเนี่ยอยู่บำรุงจะเป็นคนตัดสินเองไหม หากเราไปอ่านโพสต์ดีๆผมมองว่าไม่นะฮะ แต่เพียงแค่ อยากจะเป็นคนเนี่ยวางเงินหรือว่าคือจับเงินว่า ถ้าใครชนะเนี่ยเอาเงินนี้ไปจะได้ไม่ต้องบิดกัน แต่ตัดสินว่า เหรียญหลวงปู่ทวดเนี่ยเลื่อนสมณศักดิ์ทองคำเนี่ย เป็นของแท้หรือไม่ คุณวันไม่ได้บอกว่าจะตัดสินเรื่องของพระนะฮะ แต่จะตัดสินในเรื่องของการวางเดิมพัน จะได้ไม่บิดกันอันนี้คือในมุมมองของคุณวันอยู่บำรุงที่อาจจะอาสามาตัดสินในอีกมุมหนึ่งก็คือเรื่องของเงิน นี่แหละครับผู้ชมก็ลองคอมเมนต์บอกหน่อยว่าคุณวันเนี่ยเหมาะสมไหมก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วคุณวันอยู่บำรุงก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง ผู้มากบารมีเหมือนกันแต่จะให้คุณวันเนี่ย ไปตัดสินเรื่องพระเหรียญเนี่ย ก็อาจจะไม่ถนัดเนี่ยหรือไม่อย่างไร ซึ่งอีกท่านหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชม ก็ออกมาเคลื่อนไหวต้องบอกว่าท่านเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ในของวงการพระเครื่องนะคุณผู้ชมก็คือ นายกอุ ก็ได้มีการโพสต์เหมือนกันบอกว่าวงการพระ กำลังดราม่าเรื่องเหรียญหลวงปู่ทวดเลื่อนสมณศักดิ์ทองคำอยู่ โถไม่อยากคุยบอยท่าพระจันทร์ยังเคยบอกพี่อุว่าแม่งเดินมาจากไหนไม่รู้ซื้อเหรียญเนี่ยเลื่อนทองคำไป สองแสนแปดหมื่น ที่ท่าพระจันทร์ ตอนนั้นเนี่ย ยังคงงงๆว่ามีหรือที่พี่พูดเนี่ยยี่สิบกว่าปีแล้วคิดดูผมเคยซื้อเหรียญเลื่อนทองคำเหรียญเนี่ย ละ สองแสนแปดหมื่น แพงสุด เคยซื้อแค่ เจ็ดแสน เจ็ดแสน นะคุณผู้ชม ผ่านมือเจ็ดเหรียญไม่อยากคุยน้ำตาจะไหล เพราะเขาเนี่ยขายกันตอนหลัง เหรียญละเป็นสิบล้าน ช่วงนี้เนี่ย แสงเฮากวงไม่ค่อยมี เลยมาขอแสงหน่อยฮ่าฮ่าฮ่า ฟันธง เหรียญที่กำลังดัง แท้ล้านเปอร์เซ็นต์ อันนี้นายกอูยืนยันเลยนะคุณผู้ชม ว่าเหรียญที่กำลังเป็นประเด็นเนี่ย แท้ล้านเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนายกอูเนี่ยก็ยังมีการโพสต์ต่อคุณผู้ชมว่า กับเรื่องที่จะต้องศึกษาสำหรับเรื่องเหรียญหลวงปู่ทวดเนี่ย ต้องบอกว่าก็มีการโพสต์ให้ความรู้เพิ่มเติมนะคุณผู้ชม คือมีการแนะบอกว่า ให้คิดเนี่ย ศึกษาก่อนจะสะสม เหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ปีสองห้าศูนย์แปด กับเหรียญหลวงปู่ทวด รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ปีสองห้าหนึ่งหนึ่งต่างกันยังไง และทำไมเพราะอะไร ผมอยากฟังผู้รู้นักเล่น เซียนสายตรงเนี่ยปัตตานีนักเล่นสายใต้หรือเซียนพระหลวงปู่ทวดลองวิเคราะห์ให้ความเห็นกันดูบ้าง หนึ่ง เหรียญพิมพ์เส้นแตกผ่านปากนิยมเนื้ออัลปาก้าไม่ชุบนิกเกิลทองแดงเงินทองคำ ปีสองห้าศูนย์แปด เหรียญพิมพ์เส้นแตกเนี่ยผ่านปาก เนื้ออัลปาก้าชุบนิกเกิลปีสองห้าศูนย์แปด ทำไมตื้นกว่าเหรียญไม่ชุบเพราะอะไรและทำไมไม่เจอพระเนื้ออื่นๆในพิมพ์นี้ก็เหมือนว่านายกอูเนี่ย มีการโพสต์ถาม คนที่ กำลังสนใจเรื่องดราม่านี้คุณผู้ชมว่า จริงๆแล้วเนี่ย หลวงปู่ทวดเนี่ยเหรียญนี้เนี่ยคุณผู้ชม จริงๆแล้ว อาจจะเป็นการตีหรือว่า ไปเลี่ยมทองคำใหม่หรือไม่อันนี้คือ ตั้งข้อสังเกตและนายกอูจะบอกเรื่องราวที่น่าสนใจนะคุณผู้ชมว่า คนที่เป็นเซียนตรงเนี่ย ของเหรียญหลวงปู่ทวดเหรียญนี้เนี่ยคุณผู้ชม มาจากปัตตานีนะ แน่นอนว่าทีนี้มันก็ไปตรงกับสิ่งที่ว่า ใครจะมาตัดสินหรือว่าต้องเป็นเซียนเนี่ย จากภาคใต้หรือไม่เพราะจะเป็นสายตรงนะคุณผู้ชม คือต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนว่าคนที่เล่นเล่นเล่นพระเครื่องกันเนี่ยคุณผู้ชม คือไม่ได้มีว่าจะเล่นไปทุกสายนะฮะ บางคนก็ ถนัดเรื่องหลวงปู่ทวด บางคนเนี่ยก็หลวงพ่อเกษมอะไรแบบนี้คือ ต่างฝ่ายเนี่ย จะถนัดไม่เหมือนกัน อันนี้นายกอูก็ได้มีการโพสต์นอกจากนี้ก็ยังมีโพสต์เพิ่มเติมกับเรื่องเหรียญเนี่ยคุณผู้ชม มากมาย เรื่องนี้น่าสนใจจริงๆนะคุณผู้ชมผมฟังเนี่ยแม้ผมเนี่ยจะอาจจะไม่ได้รู้เรื่องของ พระเครื่องแต่จะมาสรุปเนี่ยก็คือเรื่องของการเคลื่อนไหวของแต่ละฝั่งว่า เขามีความคิดเห็นอย่างไร เขาเนี่ยมองมุมมองเรื่องนี้อย่างไรเอามาสรุปให้คุณผู้ชมได้เข้าใจกันว่า เรื่องนี้มันก็น่าติดตามนะคุณผู้ชมว่าสรุปแล้วเนี่ย เหรียญหลวงปู่ทวดเนี่ยเลื่อนสมณศักดิ์ทองคำเหรียญนี้ มันเก๊หรือว่ามันแท้ อันนี้น่าสนใจมากเพราะมันจะมีการเดิมพันครั้งใหญ่นะคุณผู้ชม ถึงสิบล้านบาท ซึ่งคุณวันแน่นอนออกตัวแล้วชัดเจนว่า เรื่องเงินเดิมพันเนี่ยขอดูแล ส่วนเรื่องการตัดสินว่าเหรียญนี้เนี่ยแท้หรือเก๊ก็คงต้องให้คนอื่นเนี่ย มาตัดสินคุณผู้ชม เรื่องนี้น่าสนใจจริงๆและต้องบอกว่าโอ้โหทั้งสองฝั่ง มีมุมมองที่ค่อนข้างที่จะแตกต่างกัน โดยสิ้นเชิง และออกมาตอบโต้กันในโลกโซเชียล อย่างดุเดือดเลือดพล่านก็ว่าได้ รอติดตามครับผู้ชมว่าเรื่องนี้จะไปจบที่ตรงไหน ใครจะมาตัดสินเรื่องนี้ และพระเหรียญนี้ เหรียญหลวงปู่ทวด เลื่อนสมณศักดิ์ทองคำ จะเป็นของแท้หรือไม่ ต้องรอติดตามฮะ ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพ คุณผู้ชมสามารถติดตามไลฟ์สไตล์นะฮะต้องบอกว่ามีทั้งคลิปดีๆ สถานการณ์ข่าวร้อนไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงน่ารักเนี่ยไทยนิวส์ของเราเนี่ยรวบรวมไว้หมดเลยนะ คุณผู้ชมสามารถติดตามคลิปดีๆทั้งหมดเนี่ยได้ที่ไทยนิวส์ออนไลน์ครับ